และขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ เดชพนงกล้วยนิดครับประธานวิสาหกิจชุมชนวันนักเกษตรอำเภอปรางกูครับ ปรับเปลี่ยนที่นาเป็นพื้นที่ปลูกป่าครอบครัวครับเดี๋ยวค่อยขยายตัวออกไปว่าอะไรยังไงนะครับ ผมเป็นตัวแทนโดยฉันทามติเขาดูจาก ความเหลื่อมล้ำในกลุ่มนะครับว่าใครที่หลักล้านจะได้ออกมานะครับก็ในกลุ่มมีคนเก่งและหน้าตาดีนี่เยอะแยะมากมายนะครับแต่ ประชาคมแล้วนะครับ เดชธนง หรือน้าเดชน่าจะเหมาะสมที่สุดที่แบ่ง ที่แบ่งให้เรียกน้าเดชเพราะว่าประธานชื่อวุฒิเดชผมเลยให้เขาเป็นพี่เดช ถ้าจะพี่เดชสองคนมันจะงงเวลาเรียกว่าจะหันซ้ายหันขวาใครกันแน่ท้ายที่สุดผมเดชธนงเลยได้รับตำแหน่งน้าเดชแห่งช่องสงำและช่องจอมครับไม่เกี่ยวกับช่องสามนะครับ ถ้าเป็นน้าเดชในช่องสามนะครับ มีความภาคภูมิใจเพราะวันนี้นำเสนอผู้ช่วยของ ผู้ present นะครับซึ่งก็มีคนหน้าตาดีอีกเหมือนกันนะสองท่าน เพื่อไม่เป็นการทำลายน้ำใจของน้องๆเขานะครับ ผมเห็นสมควรว่า น้องสองท่านควรจะมาอยู่อยู่ข้างๆผมตรงนี้ เพราะอะไร เพราะผมรู้สึกหวั่นไหวเหลือเกินที่จะมายืนอยู่คนเดียวฮะ กลัวพี่น้องจะร้อนด้วยอุณหภูมิของแดดและส่วนบนของผมครับ น้องรจนาน้องน้ำตาลมาตรงนี้ฮะเป็นกำลังใจให้หน้าเดชนะฮะ เรื่องของเราไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกครับเดี๋ยวแนะนำตัวกันน้องรจนาครับแต่ไม่ได้อยู่ที่สารคามนะครับอยู่ที่ หน่วยครับท่านครับ หัวจรดเท้า ชุมชนล้วนๆฮะไม่มีสั่งแบรนด์เนมมาจากตลาดโรงเกลือและช่องสงามหรือช่องจอม อย่างเดียวฮะ นี่ฮะยกเว้นรองเท้าหนังครับไม่ใช่เป็นหนังวัวและหนังควายฮะเป็นหนังจระเข้ฮะอันนี้นำเข้านะครับคือของชุมชนทั้งตัวฮะอาชีพตอนนี้น้องรจนาทำอะไรเขาเป็นแม่ค้าออนไลน์ครับทันยุคทันสมัยนะครับกลัวน้องรจนาจะเขินเชิญไปที่เดิมเลยครับและก็แนะนำน้องตาลครับขออนุญาตแนะนำนะครับว่าเป็นสีสันก่อนอาหารกลางวันฮะน้องน้ำตาลตรงนี้ครับ
ยืนอยู่นั่นแหละ
น้องนะโอ้โห ปรึกษาผมกัน น้องน้ำตาลเป็นน้องยังสมาร์ทในโครงการที่ สุดยอดของจังหวัดศรีสะเกษเรานะครับน้องยังสมาร์ทมีบทบาททุกกลุ่ม แล้ววันนี้ทุกคนรู้จักน้องน้ำตาลแล้วผมหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าน้องน้ำตาลจะไปนั่งกลางใจของท่านทุกๆคน น้องน้ำตาลเย็บกี่เข็มแล้วครับ เปิดหน้ากากนิดนึงครับสองเข็มนี่ โอเคฮะสองเข็มนี่เปิดเปิดได้นะครับเปิดหน้าเด็กก็สามเข็มนะครับโอเคครับปรบมือให้น้องน้ำตาลนะครับนี่คือกำลังใจของผมสองน้องที่อยู่ตรงนี้ครับเชิญน้องนั่งเลยครับเดี๋ยวน้าเดชจะทำการแสดงนะครับ ประเด็นหัวข้อที่เราจะแลกเปลี่ยนทั้งหมดมีสามข้อเหมือนกันทุกกลุ่มครับแต่สิ่งที่ต้องคิดคือทำไมบางกลุ่มถึงใช้เวลามหาศาลเหลือเกิน และทำไมบางกลุ่มแค่มองตากันก็เข้าใจ นั่นหมายความว่าคนที่ทำจริง แล้ว เอามานำเสนอมันจะง่าย บางคนที่ทำจริงแล้วก็คิดมากก็อาจจะยากนิดนึงไม่มีใครไม่ทำจริงหรอกครับถ้าไม่ทำจริงไม่มีชื่อมาที่นี่หรอกครับ ใช่ไหมครับแต่ด้วยความที่เขาเป็นนักวิชาการหลายคนเป็นอดีตสจก็มีเป็นปัจจุบันสจก็มีเป็นครูบาอาจารย์เกษียณก็มีเลยต้องวิเคราะห์ อย่างเดียวไม่ได้นะต้องสังเคราะห์แล้วที่สำคัญตกผลึกเหมือนเราครับนี่ครับปัญหา ประเด็นที่หนึ่งครับท่านสจโอเคขอบคุณมากครับน้าเดชจะบอกว่าวิกฤตอาหารมันอยู่ขั้นวิกฤตครับถ้าอยู่ในโรงพยาบาลก็คือ ไอ ซี ยู ฮะอาหารทางหลอดสายระโดงระเดงไงครับเอ๊ะภาษาสวยระโดงระเดงแต่ภาษาลาวคือระโยงระเยงครับ คือไม่รอด ออกจากเตียงนี่คือเผาอย่างเดียวฌาปนกิจอย่างเดียวนะฮะ แต่ เรามีทางออกครับด้วยวิกฤตของภาคการเกษตรสังเคราะห์แล้วตกผลึกแล้วคือเราเกิดจากการเป็นเกษตรกรชาวเขาครับแปลกใจไหมครับ ทำไมเป็นติดกับชีวิตเพราะเราเป็นเกษตรกรชาวเขาอินทผลัมล่ำน้ำเขา โกโก้โก้น้ำเขาเดี๋ยวจะลงนี่ครับ
มาดูงานอยู่ด้วย
ยางพาราราน้ำเขาครับ อ้อยน้ำตาลสุดท้ายเป็นหนี้กับเขาครับสุดท้ายเราต้องเป็นตัวเราครับเราอยู่อีสานเราต้องเป็นเกษตรกรชาวเรา เพราะอะไร ที่ดินของท่านของเราเงินลงทุนของเราเวลาแรงงานของเราแต่เราทำเหมือนเขามันไม่ใช่ครับสุดท้ายเป็นหนี้อีลุงตุงนางเหมือนเขา
นี่ของเรา
นี่คือจุดจุดบอดของเกษตรกรท้ายที่สุดเราต้องน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงพ่อหลวงรัชกาลที่เก้ามาปรับใช้ในชีวิตวิถีชีวิตภาคการเกษตรทุกคนครับ ยกตัวอย่างตกผลึกมาจากกลุ่มที่สามครับ
ดูหัวข้อเลยเด้อ
เราจะ ไม่ทำนาแต่เพียงอย่างเดียวฮะ
เหลือห้านาที
โอเคครับ เราจะทำศาสตร์ของพระราชาเปลี่ยนที่นาอย่างที่นี่เป็นหลักครับ เราทำผสมผสานป่าห้าระดับ หรือป่าสามอย่างได้ประโยชน์สี่อย่าง มันเป็นทางรอดครับที่ทุกคนทำและชาติอื่นก็เอาไปทำแล้วครับ นี่คือทางออกของปัญหาวิกฤต ด้านอาหารนั่นหมายความว่าถ้าเราปลูกป่าเราจะได้ปัจจัยสี่ปัจจัยสี่คืออะไรอาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคจบเลยครับ โควิดมาไม่สำคัญครับเราพร้อมในพื้นที่ครับมันเป็น safe zone หรือ พื้นที่ปลอดภัยที่สุดในวิกฤตรัสเซียและยูเครนและโควิดและอะไรต่ออะไรที่ตามมาเยอะแยะมากมายครับ สองครับ เราควรมีการสร้างจุดแข็งโดยการรวมกลุ่มครับอย่างตรงนี้แน่นอนครับทุกท่านมาในฐานะประธานกลุ่มทุกคนครับการรวมกลุ่มมีอำนาจในการต่อรองและผลิตสินค้าตามออเดอร์ที่เขาสั่งเราได้ โดยไม่ขาดการ ทำการค้าครับ พี่น้องครับเรามีการรวมกลุ่มเราได้ประโยชน์อะไรคือเราได้พลังกำหนดราคาเองคุณภาพกำหนดเองแบรนด์กำหนดเองคือเราสามารถพากันไปรอดโดยไม่มีความเหลื่อมล้ำ นั่นหมายความว่าจะไม่มีคนจนกระจายและรวยกระจุก เราจะเท่าเทียมกันเสมอภาคโดยการรวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชนหรือวิสาหกิจชุมชนหรือจะเป็นสหกรณ์ก็ได้หรือกลุ่มเกษตรกร รุ่นใหม่ก็ได้ครับนี่คือทางออก ต่อมาครับเรื่องราวเหล่านี้เราจะทำภาคีเครือข่ายให้กับเครือข่ายทั้งหมดที่อยู่ในโซเชียลและก็อยู่ในโลกใบนี้ฮะ เพราะปัจจุบันทำการค้าไม่จำเป็นต้องมีรถเป็นของตัวเองไม่จำเป็นต้องมีแผงในตลาดเป็นของตัวเองเราค้าขายในฝ่ามือได้ฮะ ออฟไลน์แม้กระทั่งออนไลน์เราสามารถทำได้ครับ แม้กระทั่งเวลานอนเราก็ขายของได้หรือเวลาท่านนั่งอยู่ในวงเล่าท่านก็สามารถสั่งสินค้าได้เหมือนกันฮะไม่มีเวลาปิดเปิดครับซื้อขาย เสรียี่สิบสี่ชั่วโมงครับ ผมปลูกป่านะครับพี่น้อง เชื่อไหมครับว่าวันแรกที่ปลูกป่าเมื่อสิบปีที่แล้วคนในครอบครัวบอกว่าไปกินใบไม้ไปไม่ต้องกินข้าวกินปลาแต่หารู้ไหมครับวันนี้ความสมบูรณ์ที่เกิดขึ้นในป่าที่เราปลูกเขาเรียกว่าป่าครอบครัวเราได้รับความอนุเคราะห์และส่งเสริมจากสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพหรือเบโดส่งเสริมเรื่องอะไรการสร้างเห็ดในแปลงป่าที่เราปลูกบนคะนาครับข้าวทำเหมือนเดิมฮะแต่ลดลงครับแค่เฉพาะทานเท่านั้นส่วนตัวที่ได้มาทุกวันนั่นคือการบริหารจัดการป่าห้าระดับสูงกลางเตี้ยเรี่ยดินกินหัวหรือป่าสามอย่างประโยชน์ที่อย่างนั่นคือปัจจัยสี่อาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มและยารักษาโรคสิ่งเหล่านี้อยู่กับท่านทุกคนครับเพียงแต่ว่าเราลงมือทำหรือไม่แค่นั้นเองครับสุดท้ายฝากไว้ครับลงมือทำคือคำตอบอย่ามัวเคลียร์อย่ามัวค้นหาอย่ามัวศึกษาเรียนรู้โดยไม่ลงมือทำครับในฐานะผมตัวแทนกลุ่มที่สามคิดว่าน่าจะเหมาะสมแก่เวลาแล้วนะครับก็เลยคิดว่าอยากจะสอบถามกลุ่มที่เหลือว่ามีเรื่องอะไรที่คาใจท่านไหมฮะจะถามผมครับเพราะเหลือสองนาที
ข้อสาม
ครับผมข้อสามประเด็นหัวข้อคือช่วยนิดนึงครับ ข้อเสนอแนะ เราไม่ควรจะอยู่เพียงลำพังแต่เพียงผู้เดียวหรือกับแฟนแค่สองคนนะครับ เราต้องมีการเชื่อมโยงระหว่างเครือข่ายและภาคีเครือข่าย ที่สำคัญที่สุดคือภาคการ ภาคราชการภาครัฐสำคัญที่สุดครับ เราต้องอาศัย ภาครัฐซึ่งเขามีหน้าที่โดยตรงโดยเฉพาะตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยกำนันอบตและกระทั่งเกษตรตำบลเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัดและหน่วยงาน ในจังหวัดนั่นคือพาณิชย์จังหวัดหอการค้าและสภาเกษตรกรครับเราอย่านิ่งเฉยอยู่กับที่และเขาวิ่งมาหาเราเราต้องวิ่งไปหาเขานะครับเพราะเขามีจำนวนน้อยนิดครับที่สำคัญเงินเดือนเขานิดเดียวครับไม่มีค่าน้ำมันไปหาเราหรอกครับ เราไปหาเขาเชื่อมโยงทิ้งเบอร์ไว้ ขอเป็นเพื่อนไว้วันหนึ่งมีโครงการดีๆเราทิ้งกันบ้านไว้เขานึกถึงเราครับ
ที่สวนลุงวิเชียรค่ะ
ผมเชื่อมั่นว่าถ้าใครไลฟ์สดนี่ยอดคนดูน่าจะเป็นหนึ่งล้านนะครับตอนนี้
เอาผมถามพี่หน่อยครับ ผมมีคำถาม
ครับ
พี่ทำสำเร็จแล้วพี่ต่อยอดยังไง มีชาวบ้านบ้านพี่ทำต่อไหม นั่นคือความมั่นคงของเกษตรครับ เมื่อไหร่ก็ตามถ้าพี่ทำ
ครับ
ยังสมาร์ทค่ะ
สำเร็จคนเดียว ไม่มี
น้องยัง
ข้างบ้านพี่ทำด้วยจบ
ครับ
น้องยังสมาร์ทป
อย่าไปพูดถึงเรื่องความมั่นคง
ี
ครับ
หกห้า
ขอบคุณน้องยังสมาร์ทของเราตบมือให้แกหน่อยฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการถามในกลุ่มต่อไปนะครับ เรื่องของการปลูกป่าปรับเปลี่ยนที่นาเป็นป่าครอบครัวในพื้นที่อำเภอปรางกูนะครับจากเดิมมีคนบ้าปลูกอยู่แค่ไม่กี่คนในฐานะลูกศิษย์ดาบวิชัยสุรยุทธ์นะครับแต่ปัจจุบันพื้นที่ปลูกป่าในอำเภอปรางกูมีสมาชิกทั้งหมดสองร้อยไร่นะครับนับแค่จำนวนที่ปลูกป่าบนคันนานะครับนั่นหมายความว่าพื้นที่การทำนาลดลงแน่นอนที่สำคัญรัฐบาลหรือภาครัฐไม่ต้องเยียวยาลุงตู่ลุงป้อมไม่ต้องยุ่งกับผมไม่ต้องให้ไร่ละพันเพราะผมทำได้มากกว่าไร่ละพันแล้วในคันนา นั่นหมายความว่าความมั่นคงเกิดขึ้นแล้วพฤติกรรมอย่างหนึ่งของคนไทยคือเป็นชาวเขาเมื่อมีการทำได้ และอยู่ได้เขาจะเลียนแบบ และทำตามโดยธรรมชาติครับขอบคุณครับ